สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้ช่องตาตั้งมีขั้นตอนการติดตั้งแอปพลิเคชัน Line บน Windows 11 มาให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ มีเพื่อนๆท่านไหนใช้ Windows 11 กันแล้วหรือยังครับ สำหรับผมก็เพิ่งใช้ แล้วการติดตั้งแอปพลิเคชัน Line บน Windows 11 จะมีขั้นตอนยังไง เรามาดูกันครับ อันดับแรกนะครับ ให้เพื่อนๆเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ ที่เพื่อนๆใช้ถนัดจะเป็น Google Chrome ก็ได้ครับ แต่ผมเลือกใช้ Microsoft Edge นะครับ เปิดมาแล้วให้เพื่อนๆเข้าไปที่หน้า Google นะครับ พิมพ์อย่างผมก็ได้นะครับ เข้าหน้า Google แล้วให้เพื่อนๆพิมพ์ Line แล้วก็ตามด้วย PC นะครับ จะขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆกดดาวน์โหลดเลยนะครับ มันก็จะมาที่หน้า Line ครับ เสร็จแล้วหาคำว่าดาวน์โหลด now นะครับ คำว่าดาวน์โหลด now ให้เพื่อนๆกดเข้าไปที่ดาวน์โหลด now เลยนะครับ เสร็จแล้วก็รอนะครับ รอการโหลด ขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ตแล้วก็ PC หรือโน้ตบุ๊กของเรานะครับ ครับผมของผมก็โหลดเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นเราก็กด Open File เลยนะครับ เพื่อทำการติดตั้งนะครับ ครับผมเลือกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ใครจะเลือกเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ แต่สำหรับผมใช้ภาษาอังกฤษจะถนัดกว่านะครับ ครับ ตอนนี้ก็กด next ครับ กด agree ครับ เสร็จแล้วก็รอนะครับ ก็รอสักพักหนึ่งครับ เสร็จแล้วนะครับ การติดตั้งเสร็จแล้วครับ กด close ออกไปนะครับ Line มันก็จะรันขึ้นมานะครับ นี่นะครับ ก็จะรันขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นการติดตั้งเสร็จแล้วแล้วก็พร้อมใช้งานนะครับสำหรับการติดตั้ง Line Application บน Windows 11 ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ